นี่เป็นของพี่น้องลาหูนะครับนะ
พี่น้องลาหูเนี่ยนะครับเวลาเราเต้นรำแบบนี้เนี่ยก็ผู้ชายนะจะเป็นแคนเป็นแคนน้ำเต้านะครับการเต้นรำลักษณะนี้ผมบอกถึงการเฉลิมฉลองนะการแสดงความโชคดีนะฮะให้คนที่ได้เต้นรำและคนที่ได้ชมเนี่ยนะครับมีความโชคดีนะฮะแล้วก็ ทำอะไรนะฮะก็เจริญงอกงามนะค้าขายได้เงินได้ทองนะปลูกพืชผักนะฮะก็เจริญงอกงามแล้วก็ทำอะไรก็รุ่งเรืองครับ มีหลายจังหวะนะฮะยี่สิบกว่าท่านะครับเนี่ย ผู้ชายครับ
ค่ะสวัสดีนะคะส่วนมากผู้ชายเป่าแคนเต้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าหน่อมือกะเคนะคะจะเป็นภาษาลาหูหน่อมือกะเคแปลว่าเป่าแคนแล้วเต้นเป็นการอวยพรขอบคุณหลายสิ่งหลายอย่างในรอบปีที่ผ่านมาเป็นการเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่ของพี่น้องชนเผ่าลาหูนะคะต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะได้ชมชุดชนเผ่าการเต้นของพี่น้องชนเผ่าลาหูบาเกียวนะคะลาหูของเรามีตั้งเจ็ด แปด เก้าชนเผ่านะคะแยกแขนงไปหนึ่งในลาหูที่ยังคงวัฒนธรรมและยึดมั่นทั้งการไต่ไกลที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราก็คือพี่น้องชนเผ่าลาหูบาเกียวนะคะผู้หญิงลาหูบาเกียวอีกสักครู่จะออกมาเต้นใน ชื่อชุดปอยเกและซึ่งเราจะหาชมได้แต่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาจนถึงวันที่สิบมกราโดยประมาณทุกปีนะคะ อันนี้เป็นชื่อชุดที่เรียกเป็นภาษาชนเผ่าลาหูบาเกียวก็เรียกว่าหน่อมือกะเคเวนะคะหน่อมือกะเคเวหน่อมือแปลว่าเป่าแคนนะคะกะเคเวแปลว่าการเต้นรำนะคะซึ่งจะมีท่วงท่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเรามียี่สิบกว่าท่วงท่านะคะวันนี้เราเอามาโชว์ ให้รู้ว่าเรามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่น่าศึกษาช่วงจังหวะสั้นๆนะคะเพราะว่าเรามีสองชุดการแสดงนะคะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ผู้หญิงออกมา จะได้บรรยายท่วงท่าให้อีกให้พี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ ในที่นี้ได้ทราบกันนะคะ ลาหูของเรามีทั้งลาหูเซและลาหูบากิวลาหูนะลาหูบัลลาลาหู ลาหูซีแล้วก็ลาหูมือนื้อ ลาหูหลายอย่างนะคะ ประมาณเก้าลาหูในที่นี้เราเป็นหนึ่งในลาหูค่ะ คือเราเป็นลาหูบากิวนะคะ มีบาหูบากิวต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน แล้วก็ย้ายอพยพมาสู่ประเทศเมียนมาแล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทยเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ มาตั้งรกรากอยู่ที่ดอยวาวีของเรานะคะ พี่น้องกลุ่มใหญ่ของบาเกียวอยู่ที่ห้วยมะสังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ